ตีน้อยเหรอ
เออ
บอกพี่พีทไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีหรือเปล่า ถ้าใกล้สุดก็เป็นตีน้อยพัทยา
ถึง ผมกับสมมติปราการ
เออเดี๋ยว เขาให้ค่ามัดจำเขายังวะเป็นพวงกุญแจใช่ไหม
ไอ้ถิ่มไปเลยดิ
เจ๊
เออ
ของพี่อาร์ม ก็ผมผมก็อยู่นั่นไง
อยู่ห้องเหรอ
เออบอกพี่พีทพาไปเอาได้ไหม
ได้
เนี่ยผมมีผมผืนเดียว
เขาอันเขาแต่แต่อันแต่ไอไปเขานอนเขาล็อกห้องหมดเขาล็อกแบบปิดประตูล็อกเลยดิ
แล้วพี่อาร์มเอากุญแจไว้ไหนอ่ะ
ถิ่มไว้ในห้องเราก็โอเคเราก็นี่
โอเค งั้นเราก็ไปเอานะ
ได้
ที่ว่า
นี่นะคะ
ที่ว่าไอ้อะไรนะพระแม่อะไรนะ ไอ้ที่ว่าเมืองเมืองเมืองทิพย์อ่ะ
พ่อแม่อะไร
พระแม่เสื้อสีเขียว
พ่อแม่อะไร
อะไรนะพระนางมหาเทวีเจ้า
อ๋อ ผ้าห่มบักหลาอยู่ในนั่นบ่
ใช่พี่ผมสงสารพ่อของผมผมรักมากนะ
หรือว่าอยู่รถคูเตยหรือจังใด
ไม่ใช่อยู่นั่นเลยผมไม่ได้เอาขึ้น
นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอา เรามาไหว้ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
สวัสดีพี่อาร์มนะคะ
สวัสดีครับน้องแพงก็จะไหว้แต่พี่อยากได้คลิปให้มันถึงแปดนาทีก่อนแล้วพี่ค่อยไหว้คนสุดท้าย นี่นะครับกับไหว้คือกันนะครับจะถ่ายคลิปน้องๆก่อน <laughs> พอไปได้ลงคลิปโดนแล้ว งงบักคักแบบว่าสิเปิดสั่งรายได้แล้วแหมพ่อแต่บัดนี้ชั่วโมงลดก็เลยงงว่าเป็นอย่างชั่วโมงมันคือลดหรือว่ามันรีเซ็ตเดือนใหม่
ต่อเลย
อันนี้บ่รู้เลยถามไผก็บ่รู้ นี่นะครับทุกคน มือเราอาจจะไม่นิ่งนะคะ
น้ำมันนี่เทเทใส่
เทใส่นี่
ข้างในเลยบอก
เทใส่สองข้างได้เลย เป็นเฮงปังๆให้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ มหาเศรษฐีโชคลาภกับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีเงินตาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเศรษฐี ปันสุขเมตตา <laughs> ขอให้แบบว่าลูกช้างปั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 งนะคะ
เพราะว่าต้องปักเทียน อันดินเพิ่นมันแข็งไหมคือฝน
เทียนนั่นจุดไหม
อืม
เทียน
จุดสิ ข้างเทิงสวยบักคักศาลาสีขาว นี่นะครับคนหน่อยกำลังไหว้ขอพร วันนี้เราจะไปนอนหน้างานเหรอ กล่องคือมัวแถวว่าเสร็จก่อน โอเคสัตว์แล้ว บ่ได้ไหว้ดอก ทายทายทายแต่น้องๆ เห็นหุ่งบ่เฒ่า เห็นหุ่งบ่
อันนี้คือยังไง
นั่น เติมน้ำมัน
อืม
ไอ้ อัน อ้ายไปเอาของฟ้าวบักคัก แบบย้านเพิ่นเต้ยลา
เครื่องใส่ไหนอ่ะ
ย้านเพิ่นเต้ยลา
เครื่องใส่ไหน
ใส่นี้หรือเปล่า
แม่นวะ
แม่น
คือกำลังเก็บอยู่เพราะว่า ฝนมันตกพี่อาร์มวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ครับ เกิดอะไรขึ้นยังไง อ๋อฝนตกก็เลยไม่ได้เต้ยลาเลย
เกิดเหตุ แมน
ใช่ นี่ไง
มานบ่อายมื้อนี้
ก็ พอได้บ่ได้หลายปานนั้นดอก บ่ส่ำน้องแพงดอก
ซ้ำพี่อาร์มดอกพี่อาร์มให้หลายๆ
บ่จ้า
สะออนพี่น้องฉันอยู่นี่นะ
แม่น คนคนหลายแรง
หลาย หลายแบบหลายมาก
เชื่อบ่ว่าหม้องนี้เป็นหม้อง อ่า อ้ายมาเฮ็ดงานกับพ่อแม่เลยเดะนี่
บอก
ใช่ แบบว่ามาขายของตะ ตามวัดนี้วัดนี้เลยแหละ ขายของตามซาเล้งใช่
แต่ก่อนบอก
ตอนที่พี่แบบว่าเรียนมหาลัยอยู่
แต่ว่าวันนี้ได้มาแบบ ได้มา อ่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วในการทำการแสดงเนาะ
ใช่
สร้างสีสัน
แม่น สิพาน้องไปเอาผ้าห่มอีก
ไปไอ้ ไอ้ไปภาคไหน
พี่ยังไม่รู้เลย หนูจองไว้แล้วเหรอที่พัก
หนูไปนอนห้องพ่อปู่แม่
อ๋อ โอเค เดินทางปลอดภัยนะ สู้ๆนะน้องแพง กำลังใจให้ตลอด
เดี๋ยว บาย
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอเคครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้แล้ว